เขามา
ฮัลโหลสวัสดีครับพี่น้อง ป้องปายสุภูทุกคน
มาเด้อ
มาเด้อมาเด้อ
สมกับ สมกับเบาบุรีรัมย์
นี่ก็บุรีรัมย์นะครับ
นี่ กิน อืม
โอนสันชาติแล้วบอก
บักม่วงบักม่วง
โอนแล้ว
อืม
พี่เป็นบุรีรัมย์เต็มตัวแล้ว
เดี๋ยวบุรีรัมย์
อืม
โอ้ ผมมองมาแซ่บเลย ผมมองสมดีวะ
อืม
อืมครับผม อืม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  อืม
เชิญแซบเชิญแซบปลาแดกแซบ ครับ
ไม่สั่งนะ
อืม
ตั้งมาเลยวะ
ต้นไม้ก็มีนะครับ ต้นไม้เออชื่ออะไรชื่อต้นเลยนะ
ชวนชมครับชวนชม
ต้นชวนชมนะครับใครสนใจติดต่อมาได้นะครับขายครับ
ขายกระถางขายกระถางนะครับมาขายต้น
ราคา <laughs>
ต้นยังหวงอยู่
ราคาคุยกันได้ครับ ต้นละสี่ห้าแสนไม่ขายครับ ขายต้นละยี่สิบบาท
นี่คนเด็ก
ครับสมบักม่วง อืม
ใช่ปะ
อืม โอ้แซ่บคักครับ
จากตอนแน่จากตอนแน่
อืม อืม
แทบหลายแทบหลายมาเด้อมาเด้อ
ยังไม่ได้มีของมาเบิ่งอยู่
โอ้ปลาแดกแซ่บว่ะ
อืม
มาเด้อพี่น้องมาเด้อบักม่วงเด้อ
กินม่วงเด้อ
อืม โอ้
แค่นี้ก็พอแล้วขอแค่ดอกขึ้นอ่ะ
นี่เชิญชม
เดี๋ยวเขามาไหม
ครับ
แค่ดอกขึ้นงามเลย
มีเยอะครับ
กินม่วงกินม่วง
อยากได้ก็คอมเมนต์มา คุยราคากันครับนี่ครับสวยๆ
เยอะแยะครับผม
เยอะแยะเยอะแยะ
มีหลายไซส์ครับผมหลายไซส์
ซื้อสองแถมห้าครับ
ครับ นี่ต้นใหญ่ก็มีนะครับ นี่ครับแตกไปจากต้นเนี้ยนี่คือต้นแม่มัน
โอ้นี่เดี๋ยวเรา
นะครับ
คนทุกวันทุกวันทุกวัน
แม่พันธุ์ของมันเลยเนี่ย
คนเขาเห็น
ม่วงเด้อม่วง
สวยเลย
หน้าคนออกเยอะนะ
ม่วงวะ มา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 
โอ้ มะม่วงก็แซ่บ
อืม เวลามากินม่วงเด้อ
อืม
ตรงน้ำหนาวะ
ปลูกทีแรกอะรากมันตรงใช่ไหมจะมีรากแก้ว คือที่พี่ตัด เอาเลยตัดตรงๆเลย
มากินม่วงกินม่วงเด้อกินม่วงเด้อ
รอมันแห้งแห้งปุ๊บถึงจะบอด
อืม
เอาล้อมขาปุ๊บใส่ลูกบอด เอาไว้ประมาณเจ็ดวัน ลงดินเลยนะเจ็ดวันนะ
โอ้จิ้มเจียวครับจิ้มจิ้ม
อืม
สุด
เจ็ดแถว
อืม
ฝนตกบ่นะครับทั้งบนน่ะ
ไม่เข้าเลย
ฝนตกว่ะ
นี่ครับตัว โอ้ยทีเด็ด
อืมตอนนั้นน่ะ
ตอนตอน
อืม
ครับ อืม
คำตาเหลือกอ่ะ กินหนึ่งตาเหลือกอ่ะกินคำหนึ่ง ตาเหลือกอ่ะ
อืม
ลูกพี่เราเอาม่วงไม่กิน
ว่านี่
แซ่บอยู่
ยืนเด็ดเอาเลยดิหลายลูกอยู่ดิ นี่
ม่วงนะอืม
นี่ครับ อืมอืมอืม
โอ้ยลืมเป็นต้นเลยบ่ นี่นี่ว่าเอาส้มนี่
ต่อเลยครับ
ม่วงม่วงม่วง
นี่ครับโอ้ย
ม่วงปลาแดกแล้วนะ
ปลาแดก เชิญแซ่บ อืม
จะต้มอึ่งเลยมาเลี้ยง
อืมไปเตะอึ้งมาใส่
เมื่อคืนนี่เนี่ยไปซองไปไต่เย็น
ได้ไรวะ
อะไรอยู่
โอ้ยมือแรง
ไปใส่
ว่าคนมีงานมีการเห็นเนาะ
เออไปไปไหนมาแน่ กินม่วงแล้วกินม่วง
บอกแม่มันบอกว่าสมๆไหม
กินอยู่เห็นบ่นี่
หัว
อืม
สกิปสกิป เอ็ดสกิป
กินม่วงเด้อ
ก็เดี๋ยวปีมีไปใส่ปะ
ต้องกินเป็นแซ่บนะกินน้อยๆน้ำปากน้ำค้าง
อืม คือบัก
มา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 
นึกว่าสิเอาบักนาวนี่บักนาวก็มีด้วยนี่บักนาว
กินของอะไรได้ปะเนี่ย กินม่วงกินของอะไรได้ปะเนี่ย
โอ้ เจ้าก็ใส่หลายโพดบักพริกเว้ย แซ่บแซ่บคักแซ่บอีเหี้ยเสียบเสียบดาก
ครับมาครับรอบสองครับ
ไปบ้านผม
หนาวบาทนี่
ไม่นี่มันขึ้นฝนตกตกบักแห้งเลยครับ
รอบสองมีบกนาวพร้อมเลย
เดี๋ยวแบ่งกันนะบอย
อืม
แต่ผมเก็บมาไม่ใช่พันเท่านี้หรอก
อื
หืม
ม
ไม่รู้มันจะรอดหรือเปล่าผมแช่น้ำไว้น่ะ
ครับจิ้มไป
อืม
อ่า
น่าจะไปดูนะวันนี้ก็
พ่อพ่อสม
อืม
ว่าง
คือสมกับแท้พี่น้องเลย
อืม
เอามา
ว่าจะขับรถกระบะไป
โอ้แซ่บป่ะ
ไปบึงยังไง
เสียวะ
แซ่บแซ่บ
เอาอีก
เขาต้องถามเลยว่าเฮ็ดงานบ่เฮ็ดงานบ่
นี่ นี่นี่
ช่วงนี้งานบ่มี
อืม
พากินแต่สม
มันบ่ได้ออกไปไสครับ ปกติบ่ได้ค่อยอยู่โรงงานหรอกครับ
โอ้ตอนนี้นี่
ไปตั้งจังหวัด
ตอนนี้นี่
นี่เดี๋ยวกลับบ้านเราเอามาให้
มันติดโควิดก็เลยพากันอยู่แต่โรงงาน อยู่โรงงานเป็นเดือนแล้วครับเนี่ย
ใส่ละ
ใหญ่เลย
โอ้ตอนใหญ่แท้
เป้งเลย
มาครับมาเก็บ
เอาเป็น
แซ่บอยู่
ครับ
มาแล้ว
เออดี
โอ้ย
อืม
หลุดหลุดหลุด
เนาะ
เอา
เหงื่อ
วายนี่
โดนน้ำโดนอะไรโอ้โหยิ่งงาม
ครับ ตอนใหญ่ๆครับ
มันอยู่บ้านผมเขาปลูกคู่กันนี่เขาเรียกนะต้น
อื อ
โอ้แซ่บบ่
โป๊ยเซียน
แซ่บคัก
บักเน่าอ่ะ เฮ้ย
โป๊ยเซียนปลูกไงก็บ่ตาย ตัดมาปักเฉย
อืม
มีว่าต้นไม้นะครับอยู่เนี่ยเขาจะปลูกของต้นไม้อยู่เนี่ย
นี่ อืม
งามบ่ ตาย เมื่อจะปลูกของต้นไม้อยู่นะ
งามหลาย
สนสนใจติดต่อได้เลยครับ มีทุกอย่าง
อ่า
ต้มไส้ไก่ก็มี
เออ
อันอันต้มไส้ไก่ก็มี
ต้มใส่ไก่อันนี้แซ่บมีครับ
อืม
อืม
นี่นะ ประกันยศเต็มอยู่
โอ้ย เอ้ามาโกงดากใจกันเห็นยังไงล่ะนี่ งัว
นั่งเดี๋ยวเบื้องหน้ากันอยู่สวัสดีครับมามา
ครับ พี่น้องปองไป
เฮ้ยบักนาวเหลือ
ทุกผู้ทุกคน
บักนาวเหลือเปังเอาไหมเจ้า
เอ๊ะ
อืม
ห่วยสนใจผู้บ่าวทั้งไหนมาเนี่ย เป่าอยู่ไหมเนี่ย
ขาขาขา
อืม
เบาเสือดำบ่
มีแต่ผู้บ่าวโสดตัวนั้นอยู่เนี่ย
มีแต่คนโสดมีแต่คน
สวัสดีครับ
เออ
โสด
เออมีแต่คนโสดด้วยนะ
มีแต่คนโสดเด้ดิ
เออ ขอเบอร์โทรแน่
โอ้โห
ต้องการอยู่ต้องการอยู่คนคนมาดูแลนั่นน่ะ
มันอยู่ผู้เดียวนะสบาย
อืม
เอาไหมพี่ละ
ในโรงงานมีแขกเอาคน
มะนาวอ่ะ
อืม
หนึ่ง
ใส่ล่ะ
ในผู้ชายเอาคน
ไปเอามักนาวเสีย
หาย
โอ้
โอ้
ครับปะ
เผ็ด
แซ่บเหงื่อแตกเหงื่อแตน
อืม กินอะไรก็กระแตนกระแตนนะ
อืม
เผ็ดเพราะว่ามุนแล้ว
ว้าย
โอ้ยมักพี่ก็พากันใส่หลายบท
สดเมียเผลอเขาบอกสดเมียเผลอวะฮะ
หืม
<laughs>
สดเมียเผลอวะ
บ่เผื่อดอกเมียบ่อยู่ บ่มีเมีย
เออ
ต้อง
อะไรแล้วบอกเมียเมียมาอยู่แต่บอกมีเมียเฮ็ดจังได
เออต้องบอกเมียเออ เออ เออจังไหนวะ
บ่มีเมียดอกต้องการคนดูแลอยู่
อ้าว
อืม
สดเมียบ่มีหือเมียเผลอ
บ่แม่เมียเผื่อนเมียบ่อยู่เมียตายแล้ว
โอ้เมียตายตาย
เออ
เมียตายแล้ววะ
พอดีนะอัดคลิปไว้แล้ว
เดี๋ยวไปลง YouTube เจ้าเรียบร้อยเลย
อืม
ลงมันก็บ่เปิดเบิ้งคือเขาแหละ
เก่าคนโสดบัดบ่เนี่ย
สวดสวด
โสดบ่
สวด
โสดบ่
โอ้ยทั้งสวดทั้งเสียง
อืม
มา
โอ้แซ่บคัก
โปรโมทต้นไม้ก่อนครับโปรโมทโปรโมทบอยต้องหลายๆหน่อย
อืม ซุ้มกระเจ้าขายต้นไม้ขายต้นไม้ในโรงงานน่ะ
สนใจก็สั่งได้เด้อ
สนใจสั่งได้เด้อมาต้นไม้
คอมเมนต์มาคอมเมนต์มา
ไม่แพงราคาเป็นกันเอง
สามต้นร้อยต้นเดียวร้อยหนึ่ง
อะไรนะ ต้นเดียวร้อยหนึ่งแต่ซื้อสามต้นก็ร้อย
ปลูกต้นไม้ขายแล้ว งานโรงเรียนปลูกต้นไม้ขาย พวกเขาปลูกต้นไม้ขายอ่ะ
ชวนชมชวนชม พันอะไรนะพันอะไรนะ
มีหมดครับ ยักษ์ญี่ปุ่น
อืม
โตโคอาราบิ๊กอัพ
อะไรนะ
พี่ครับ
สวยน้ำเพชร
จริง เออจริงจบกระดกปี้
มีแกะนะครับ แกะอยู่สามต้น
อืม โอ้ แซ่บ
มากินในเบิร์ด
มีอ่าหินซ้อนดอกดกครับหินซ้อนดอกดก
โอ้เหนื่อยนี่ไหม
ครับต้นไม้ครับ
ว้ายคนขนาดนี้เลย
สวยๆทั้งนั้น
นี่นะ
นี่นี่นี่
สนใจก็เดี๋ยวลงใต้คอมเมนต์ไว้เลยถ้าสนใจเดี๋ยว
โอ้ยสดเลยรุ่นนี้
ทิ้งเบอร์โทรทิ้งอะไรไว้
รุ่นสดนี่หว่า เอาแล้ว ปังเขาให้
บ๊ายบาย
หรือว่า
บ๊ายบาย
แค่ถ้าผมเลยก็ได้ นะครับต้นไม้สวย สำนี้แล้วครับพี่น้อง
ไปกันเด้อ
ไปก่อนด้วยครับพี่น้องบ๊ายบาย
เนื้อแตก มื้อหน้าผสมไลฟ์
บางทีก็ไปบางทีก็ไปไป
เออ
บ๊ายบาย
ไปอยู่ฝั่งไหนก็ไปเลย